มัน เข้าเวที
สวัสดีค่ะมื้อนี้มากินข้าวกับครอบครัวพาแซ่บนะจ้ามีปลา
ไม่เห็น
มีแกงเห็ดเผาะมีตำบักหุ่งจ้ากินเลยจ้า
ของฝากจากกาฬสินธุ์
ของฝากจากกาฬสินธุ์จ้าพี่น้องยั่วๆจ้ามามาครอบครัวพาแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ สมาชิกหลายเด้อถ้าเบิ่งมือยุบยับยุบยับจ้า มากินเด้อจ้า
บ่เป็นบ่
มาเด้อค่ะคุณยายหลินพัทยามากินนำกันจ้า เบิด เรียก FC ทุกคนน่ะแหละจ้า แซ่บๆนำกันจ้า เอากินจ้า
อย่าง
หืม
ไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากอยู่แล้วพี่นะ
มาปัง
หนูนั่งลงลูกนั่งลง
ย่ากำลังอัดคลิปอยู่ลูก
แกงเห็ดเผาะจ้ะ ฮ้อนก็ฮ้อนนี่เนี่ย
นั่งกินดีๆเดี๋ยวยุงกัดมานั่งตรงนี้
กินเพื่อพี่เพื่อน้อง
นั่งลง
ไอ้หนิงมาแล้ว
เมืองนอกจ้ะ
มาแล้วมาแล้ว
พ่อใหญ่แอด
เฮ้ยมาทันพอดีว่ะ
พ่อใหญ่แอด
มาแล้ว
ลุงเหรอ
ส้มตำยั่วๆ
ย่าหนูอยากได้ปลาอีก
เอามามามา ไม่ใช่มือหรอ
โผล่มา
ตำนี้จ้ะ ตำมะฮุ่งนี่สีตำมะฮุ่งนี่เผ็ดคือเก่าจ้ะ
แซ่บเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความเผ็ด
อันบ่แนะนำตัวฉันบอกว่าครอบครัวพาแซ่บเจ้าของคือไผ
อืม
เขาหูอะไรเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาอยู่นำกันมาโดนแล้วเป็นหยังสิบ่ฮู้เนาะพี่น้อง
เอาเนื้อแกะเนื้อมาให้หน่อย เนื้อขาวๆน่ะ โอเคพอก่อน
คนละเว้งคือเก่าจ้ะ
เอาลูกมา
สมชื่อครอบครัวพาแซ่บ
ตรงนี้
นั่งกินดีๆค่ะ
มะเขือตอแหลจ้ะพี่น้อง
เอาหัวโผล่
มีแนวคนโฆษณานั่นโฆษณานี่เอ้า บักบวบ
กินรส หอม
อ่ะไอเจมไม่กินอ่ะ
ที่หลัง
หลายคนก็แซ่บเนาะจ้ะ เห็ดเผาะ
ผมอยากกินข้าว
อะไรคะ
มันติดกับปาก
ข้าวเหรอ
มันเอาออกแล้วมันยังอยู่
หิวข้าวพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้
กินดีๆ จะทำแบบนี้ไม่ดี อย่าไปเอาอะไร
แซ่บหลายจนบ่มีไผเว้า
ใส่ห้องน้ำชักโครกย่าใหญ่นะคะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อยากได้แล้ว
ห้องน้ำมันตันค่ะ หนูอย่าเอาอะไรไปทิ้งนะคะ ต้องเข้าไป นะคะ
มาเด้อจ้าพี่ปูเป้มาเด้อจ้ายายลินมากินข้าวนำครอบครัวพาแซ่บจ้า
มาเติมพลังก่อนแล้วค่อยไลฟ์แล้วค่อยขึ้นเวที
ยายลินแล้วก็กินข้าวเป็นจะแซ่บเลย
หนูไม่ได้กัดหนู หนูแค่ทำท่า
กินหางมันหน่อยนี่คือว่ายน้ำเก่ง
มาจ้ามากินข้าวกับครอบครัวพาแซ่บจ้า
เผ็ดจ้ะ
มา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 
อันไผ จอดรถตามดากรถเจ้าไว้นั่น
เนี่ย ฮะ
เมาแล้วเมื่อ
เนี่ย
ลุงมึงอ่ะ
ตามดากรถเจ้าไว้มันบ่
เบิ่งสภาพ
ไม่ได้จำได้
บ่เบิ่งบ่เขามาน่ะ
ไม่ได้
อืม
จำได้ยัง
จูดากเจ้าจังซี่ นั่นบ่
อืมไม่ใช่
โอ้ยเขาจะเกมแล้ววันจันทร์เขาไป
กระเจี๊ยบเขียวจ้ะ
เรียนแล้วมีปัญหาไปต่ำลงไป
นี่มะเขือตัวแลสีม่วงจ้ะ
คันมันมีสีชมพูคือเป็นตาขายดีเนาะบักเขือเนี่ย
โอ้ยเผ็ดกับฮ้อนจะแม่นเข้ากันจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ทั้งหมูน้ำตา
กินมันแปลกๆเนาะ ดูอยู่เลย
กินหลายคนอยู่ได้พี่น้อง
แซ่บ
โอ้เผ็ด ปากเจอเลยจ้ะ
อืม
เดี๋ยวสิถามหาคุณยายสูทแดง อันสูทแมคโคร แล้วอิ่มเด้อจ้ะพี่น้องแล้วบ่ได้ <laughs> แล้วกินข้าวแล้วเฮ็ดกับข้าวหลายแล้วอิ่มกับข้าว แล้วเลยบ่ได้มา
สีในนั้นกับสีตรงเนี้ย มันผิดกันเลยนะในนั้นสีขาวอันนี้แดงแป๊ด
แม่นเนาะ มันคือ
อืม
กล่องมันกี่ตัว
<laughs> แต่สีข้างนอก แดงคักเลยจ้ะพี่น้อง นี่ลืมผักกันจองจ้ะ หรือเขาเอิ้นผักอีหยัง ผักกันจองอะไรเนาะ บ่ได้เอ่ยชื่อไผก็อย่าน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้อยู่พัทยานำกันที่เอ่ยชื่ออั่นคุณยายหลินกับพี่ปูเป้คนงามเนี่ย เพิ่นอยู่พัทยาใกล้ๆกันจ้ะ ก็เลยเอ่ยชื่อเพิ่น ว่าเอิ้นเพิ่นมากิน แต่ว่าก็เอิ้นเบิดทุก ครอบครัวนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวสิน้อยใจว่าครอบครัวพาแซ่บเป็นหยังจังเอิ้นแต่อัน พี่ปูเป้กับอันคุณยายหลิน แต่ก็เอิ้นเบิดสู่ครอบครัวนั่นแหละจ้ะมากินนำกันจ้าแซ่บๆ
เยี่ยม
นั่งดีๆค่ะ
มะปรางอร่อยไหม
อร่อย
สวัสดีคุณลุงคุณป้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวแสนสวยค่ะ ลูกสาวหล่า
ขี้ดื้อพ่อม
เอาละเนาะค่ะพี่น้อง ครอบครัวพาแซ่บอยู่หลายบางคนเพิ่นกะอาย เพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้องกะสิ ปิดคลิปแล้วก็สิไปกินต่อค่ะ
จะไปกินต่อ
ครอบครัวพาแซ่บขอบคุณพี่คุณน้องเด้อค่ะ ที่เขามากันครอบครัวพาแซ่บยังบ่ทันได้ไปก็บ่ต้องน้อยใจเด้อจ้า เพราะว่าพี่ยูนี่เพิ่นคันครอบครัวพาแซ่บกลับขึ้นไปเร็วๆนี่เพิ่นสิดีดออกได้พี่น้องก็ใจเย็นๆนะจ้าแต่รับรองว่าครอบครัวพาแซ่บจะไปเยี่ยมชมทุกครอบครัวเลยจ้า สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอา